สภาพอากาศบนยอดภูหินตั้งเลวร้ายสิ้นดี เกือบหกชั่วโมงเต็มๆที่สายหมอกครอบคลุมพื้นที่ดังกล่าวในลักษณะที่ทับทวีเพิ่มขึ้นทุกขณะ จนกระทั่งเหมือนมีกำแพงหมอกที่หนาทึบกั้นขวางเอาไว้รอบๆบริเวณ ก่อนเวลา สิบสี่นาฬิกา นอร์แมนได้ส่งข่าวเร่งด่วนมาให้ผมอีกหนึ่งฉบับ ข้อความของข่าวฉบับนั้นสร้างความหนักใจให้กับผมอย่างมากมาย นอร์แมนสั่งให้ผมรับภาระในการช่วยค้นหานักบินรับจ้างทั้งสองคนเป็นภารกิจเร่งด่วน ซี ไอ เอ จะสนับสนุนทั้งกำลังพลและอาวุธอย่างไม่อั้น นอร์แมนตั้งรางวัลในการปฏิบัติงานชิ้นนี้ถึง สองหมื่น เหรียญสหรัฐ โดยให้วางงานด้านอื่นๆไว้เป็นการชั่วคราว ท้ายสุดของข่าวกำชับให้ผมเร่งปฏิบัติงานอย่างฉับพลันเพื่อ save ชีวิตของนักบินเอาไว้ก่อนจะสายเกินการ ลดผิวปากออกมาพร้อมกับกล่าวขึ้นมาด้วยท่าทางที่ตื่นเต้น สี่แสนบาทแบ่งออกเป็นสามส่วน คนหนึ่งก็ฟัดเข้าไปตั้งแสนสามเข้าไปแล้ว คราวนี้ละมึงเอ๋ยกลับเมืองไทยขอเป็นคุณลุดสักพักเถอะนะ ห้าส่วนไม่ใช่สามส่วน หรือคงจะลืมสีจันและสีไม้ไปเสียแล้ว คนละแปดหมื่นบาทจากส่วนเกินของงานประจำมันก็เป็นรายได้ที่หรือพึงพอใจไม่ใช่หรือลุด ผมแย้งออกไปพร้อมกับโอบร่างของสีจันเข้ามาแนบอกลุดหัวเราะกากยกมือขึ้นขยี้ศีรษะของสีจันด้วยความสนิทสนม แม่นแล้วลูกพี่ผมลืมสีจันกับน้องสีไม้ไปถนัดใจ โอ้โหทำไมมันถึงมืดชิบหายวายวอดขนาดนี้ก็ไม่รู้ ผมว่าวันนี้ทั้งวันอากาศไม่มีทางเปิดหรอกครับ เสี่ยงเดินทางกลับเอาตอนกลางวันนี้เลยเป็นไงลูกพี่ หรือก็น่าจะรู้สภาพอากาศของเมืองลาวนี่มันเหมือนกับบ้านเราที่ไหนกัน นึกจะเปิดมันก็เปิดโล่งไปหมด นึกจะปิดมันก็ปิดเอาดื้อๆมันเกิดสว่างโล่งอีตอนพวกเรากำลังเดินอกตั้งลงจากยอดเขาพวกเราก็ซวยไปเท่านั้น รอให้มืดก่อนดีกว่าลุด เสื้อผ้าชุดเดินทางของพวกผมทั้งสามคนเปียกปอนไปหมดเนื่องจากอำนาจของสายหมอกที่เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นหยดน้ำค้าง พื้นดินและพืชพันธุ์ซึ่งอยู่รอบๆด้านเปียกชื้นเหมือนกระโดนหยาดน้ำฝน ความหนาวที่ทารุณอย่างหลายกาจทำให้พวกผมต้องห่มผ้าขนสัตว์นั่งเบียดกันอยู่ภายใต้ผ้ากันฝนปันโจซึ่งสามารถป้องกันหยดน้ำค้างจากสายหมอกได้เป็นอย่างดี มันเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพอดิบพอดี เสียงระเบิดจากลูกแฟร์สองอันซึ่งลุดวางดักเอาไว้บนเส้นทางก่อนจะถึงโขดหินหน้าผาดังแหวกความมืดขึ้นมาได้ยินถนัดหู บัดดลนั่นเองแสงไฟขนาด ห้าพัน แรงเทียนสองดวงก็สว่างแวบขึ้นมาเบื้องหน้า ถึงแม้จะมีกำแพงของสายหมอกที่หนาทึบขวางกั้นอยู่ก็ตามที อำนาจของแสงไฟที่มีแรงเทียนสูงก็สามารถแหวกทะลุหมอกออกมา มองเห็นได้อย่างถนัดชัดเจนผิดปกติกว่าทุกครั้งที่ผมเคยเห็นมาแสงของลูกแฟร์สะดุดเป็นสีเหลืองเข้มเหมือนกับดวงไฟที่จุดสว่างไสวอยู่ตามบริเวณท่าอากาศยานแห่งต่างๆที่ผมเคยพบเห็นเป็นประจำมันเป็นแฟร์ตัดสายหมอกที่ ซี ไอ เอ ได้คิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้ปฏิบัติงานในเวลาสภาพอากาศที่มืดมิดโดยเฉพาะ ร่างของกลุ่มบุคคลห้าคนยืนจังงังอยู่ท่ามกลางแสงไฟตัดหมอกสีเหลืองเข้มนั้นผมผลักสีจันกระเด็นออกไปนอนฟุบอยู่ที่โขดหิน อูซี่ปืนกลมือเก็บเสียงติดขึ้นมาอย่างเป็นอัตโนมัติในขณะที่ผมวาดศูนย์ปืนขึ้นหาเป้าหมายเสียงหลวกของเจ้าอูซี่ก็ดังเบาๆขึ้นมาทางขวามือ เสียงมันก็กิ่งไม้แห้งๆหักสะบั้นดังติดต่อกันเป็นระยะระยะกระสุนจากการยิงแบบอัตโนมัติเต็มตัวของลุดส่งร่างที่ยืนจังงังอยู่นั้นกระเด็นออกไปคนละทิศคนละทางกลุ่มหนึ่งในนั้นวิ่งแหกออกไปทางขวามือ ผมเหนี่ยวไกพร้อมกับผลักปืนส่ายไปมุมกว้างปล่อยกระสุนออกไปเกือบครึ่งแมกกาซีนร่างที่กำลังวิ่งแอนตะกายขึ้นสุดตัว ผมเหนี่ยวไกอีกครั้งอำนาจกระสุนถีบร่างของมันกระเด็นแวบไปทางขอบหน้าผาแล้วหลุดหายลงไปที่พื้นล่างพร้อมๆกับมีเสียงร้องอย่างโหยหวนแหวกอากาศดังลั่นขึ้นมา อีกสองคนที่ฟุบตัวเองลงกับพื้นได้ทันท่วงทีเริ่มยิงต่อสู้กับผมเข้าให้แล้วกระสุนชุดแรกจากปืนอาก้าเป็นกระสุนสองวิถีสีเขียวเข้มมันวิ่งปลาดเข้าหาตำแหน่งที่อยู่ของผมตรงแนวเหมือนกับเส้นบรรทัด ก้อนหินที่อยู่เหนือที่กำบังฉีกกระเด็นปลิวว่อนผมสวนกระสุนชุดสุดท้ายเข้าใส่อย่างชนิดลืมตายลูกเลื่อนค้างลังเพลิงเตือนสติให้ผมดูว่ากระสุนหมด ผมกดปุ่มล็อกเปลี่ยนแมกกาซีนอย่างรวดเร็วพอยกปืนขึ้นจะยิงซ้ำแสงไฟจากลูก flare ก็สิ้นแสงดับสนิทความมืดคืบคลานเข้ามาจนผมตรวจการเป้าหมายไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น เสียงปืนเงียบเป็นปลิดทิ้งไปชั่วอึดใจ ลุดก้มหน้าลงเอาหูแนบกับพื้นดินอยู่ชั่วครู่ก็ผุดลุกขึ้นหยิบ flare สำรองที่ห้อยอยู่ที่สายรัดทึบออกมา ปลดสลักนิรภัยออกอย่างเรียบร้อยและกระซิบกับผมแผ่วเบา ไอ้สองคนที่เหลือกำลังคลานกลับไปผมจะโยน flare ลูกพี่คอยยิงด้วยนะครับ ลุดขว้าง flare ตัดหมอกโดยวิธีขว้างสูงเต็มที่ในขณะที่ลูก flare กำลังลอยอยู่กลางอากาศนั้นแรงอัดอันมหาศาลก็ส่งแสงสีเหลืองเข้มพุ่งปราดออกมาทันที สองคนที่เหลือรอดจากวิถีกระสุนของพวกผมกำลังวิ่งเหยาะๆอยู่เบื้องหน้าพอดีพอดีผมเหนี่ยวไกยิงอย่างไม่เลี้ยงด้วยระบบอัตโนมัติ ทั้งสองคนผงะเด้งหน้าเด้งหลังอยู่ท่ามกลางแสง flare ชั่วอึดใจก็ล้มฟุบลงกับพื้นแน่นิ่ง เงียบสงัดทั้งแสงไฟและเสียงปืน ลุดหยิบลูก flare อีกสองชุดออกมาวางที่พื้นกล่าวขึ้นมาอย่างช้าๆด้วยท่าทางที่กระหายเลือด ลูกพี่คุ้มกันให้ผมด้วยโยน flare เป็นระยะระยะผมจะเข้าไปตรวจค้นพวกมัน ผมใจหายวาบความรู้สึกละอายใจพุ่งขึ้นมาเหมือนทำนบแตกสภาพการเท่าที่เป็นอยู่ดูเหมือนว่าผมจะเอาเปรียบลุดมากเกินไปเสียแล้วความละอายใจทำให้ความบ้าบิ่นจู่โจมเข้าหาผมในฉับพลัน ออกไปพร้อมๆกันลุดสีจันทร์ซ่อนอยู่ที่นี่หรือกับอัวผลัดกันโยน flare คนละชุดโอเคอัวจะเริ่มโยนก่อน ผมขว้าง flare ออกไปเต็มแรงไฟตัดหมอกสว่างพลึบผมกับลุดวิ่งปราดออกจากโขดหินโดยแยกออกจากกันคนละทิศคนละทางจุดหมายคือร่างที่นอนละเกะละกะอยู่เบื้องหน้า สองคนแรกสมองเละกลิ่นคาวกระจายคลุ้งลุดฉากแวบไปที่ขอบหน้าผาสำรวจคนที่หล่นลงไปเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง ก่อนแสงไฟจะหมดเชื้อลุดก็โยนลูก flare อีกครั้งและเคลื่อนที่เข้าตรวจค้นสองคนที่วิ่งหลบหนีไปพบกับจุดจบห่างออกไปจาก flare แตกประมาณยี่สิบเมตร ลุดเปลี่ยนปืนกลมืออูซี่มาวางที่ข้างซ้ายต่อจากนั้นก็ใช้มือขวาขยุ้มคอปกเสื้อคนที่นอนหายใจรวยรินอยู่ที่พื้น ออกแรงลากตรงเข้ามาหาผมพร้อมกระเอ่ยขึ้นมาด้วยเสียงหอบๆลูกพี่ไอ้ห่าจวกนี่ยังไม่หมดลมเลยทีเดียวผมจะลากเอาไปให้ลูกพี่รีดข่าวจากมันบางทีเราอาจจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างจากพวกมันก็ได้ลูกพี่ช่วยวาง flare ให้ผมด้วยครับ ในขณะที่พูดลุดก็ปลด flare ชุดสุดท้ายออกจากสายรัดทึบโยนมาให้ผมอีกสองลูก อัวจะไปลากมันเองหรือวาง flare ก็แล้วกันรหัสผ่านผสมห้าสิบอย่าลืมนะโว้ยบอกชื่อและขานรหัสก่อนเข้าไปที่โขดหินผสมห้าสิบ ผมย้ำรหัสอีกครั้งลุดผละออกจากร่างของข้าศึกที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก้มเก็บลูก flare โดยไม่ปิปากพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียวผมสะพายเจ้าอูซี่เอาไว้บนบ่าออกแรงลากข้าศึกไปยังโขดหินอย่างทุลักทุเล แสงสว่างจาก flare ตัดหมอกสิ้นแสงลงไปแล้วความขาวโพลนของกำแพงหมอกที่หนาทึบปรากฏอยู่รอบๆด้านข้าศึกคนที่ผมกำลังลากอยู่ที่พื้นร้องพึมพำออกมาแผ่วเบา มันเบาเสียจนกระทั่งผมจับข้อความอะไรไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ไผ แม่นอ้ายบ่ เป็นหยังคือบ่ปากข่อยยิ่งอีหลีได้นี่ เสียงของสีจันทร์สำทับออกมาจากโขดหินด้วยน้ำเสียงที่เฉียบขาดจนผมอดขำไม่ได้ พี่เองสีจันทร์ ผมพูดพลางหอบพลางพร้อมกับพยุงร่างของข้าศึกขึ้นมานั่งพิงกับผนังโขดหิน สีจันทร์นั่งพิงอยู่ผนังด้านในสุด มือทั้งคู่กระชับปืนพกเหยียดยื่นออกมาเบื้องหน้าในลักษณะการยิงแบบสองมือ เพียงแวบเดียวที่ผมมองเห็นก็รู้ว่าสีจันทร์ต้องได้รับการฝึกฝนในด้านการใช้ปืนพกมาพอสมควรเลยทีเดียว ผมใจหายวาบกล้ามเนื้อที่หน้าอกสั่นละลิกเหมือนกับจะเป็นตะคริวสีจันทร์เอาปืนพกมาจากไหน ตลอดระยะเวลาหลายชั่วโมงที่ผมและเธออยู่ใกล้ชิดกันถึงแม้กระทั่งในขณะที่ผมประทับความเป็นผัวให้กับเธอผมก็ยังไม่มีโอกาสทราบว่าสีจันทร์มีปืนพกชนิดร้ายแรงอยู่ในกำมือ ผมชำเลืองไปที่รูอันกลวงโบของลำกล้องด้วยอาการเคลือบแคลงใจ สีจันทร์ยังจ้องปืนเข้าใส่ผมเหมือนกับมีอาการตกตะลึงอยู่ชั่วขณะ วูบหนึ่งของความคิดในด้านลบถ้าสีจันทร์คิดไม่ซื่อกับผมขณะนี้ช่วงเวลานี้ก็เป็นโอกาสอันเหมาะสมของเธอแล้วนึกเจ็บใจตัวเองที่ไว้วางใจผู้หญิงจนกระทั่งชีวิตของตัวเองกำลังจะพบกับจุดจบขึ้นมาทันที ความเครียดแค้นพุ่งขึ้นมาจนกระทั่งหมดความยับยั้งชั่งใจสำทับออกไปด้วยความลืมตัว ยิงศรีจันทร์ยิงเลย จะรีรออยู่ทำไม ยิงผัวของเธอเดี๋ยวนี้ ศรีจันทร์มองหน้าผมด้วยลักษณะท่าทางที่เป็นคำถาม ชั่วอึดใจก็ก้มหน้าลงมาดูปืนพกในมือของเธอและลุกขึ้นผวามาหาร่างของข้าศึกที่ได้รับบาดเจ็บ พร้อมกับอุทานขึ้นมาอย่างตื่นตระหนก ไอ้ลุดได้รับบาดเจ็บบอกคะ เป็นอีหยัง ตายแล้วเลือดออกหลายแห้ง ในขณะที่พูดศรีจันทร์ก็วางปืนลงที่พื้นนั่งคุกเข่าลงจับไหล่ของข้าศึกสำรวจร่างกายไปมาอย่างร้อนรน บ่แมนอ้ายลุดอ้ายลุดไปใสคือบ่มาแล้วนี่เป็นไผละอ้าย ผมเพิ่งจะสังเกตเห็นปืนที่วางอยู่ที่พื้นเดี๋ยวนี้เอง มันเป็นปืนพกที่ผลิตในประเทศรัสเซีย ลำกล้องยาวประมาณหกนิ้วครึ่ง ลักษณะด้ามและตัวปืนเหมือนกับเมาเซอร์ของเยอรมันไม่มีผิด ผมหยิบปืนพกที่ศรีจันทร์วางอยู่ใกล้ๆตัวขึ้นมา อาศัยความรวดเร็วในขณะที่ศรีจันทร์หันหลังให้ถอดเอากระสุนที่ขึ้นลำอยู่ในลังเพลิงออก ต่อจากนั้นปลดปุ่มล็อกถอดแมกกาซีนที่แน่นเอียดไปด้วยกระสุนออกมาซ่อนเอาไว้ที่กระเป๋าหลังแล้วก็ค่อยวางปืนลงเอาไว้ในตำแหน่งที่เดิม ศรีจันทร์เอาปืนพกมาจากไหนกันนี่นี่เป็นปืนของรัสเซีย ชาวบ้านอย่างศรีจันทร์ไม่สมควรที่จะมีปืนชนิดนี้ใช้ เธอเป็นใครกันแน่ศรีจันทร์ ผมยิงคำถามออกไปอย่างชนิดไม่ให้เธอตั้งตัวติดพร้อมก็ถอยห่างจากตัวปืนเสมือนหนึ่งจะอ่อยเหยื่ออยู่ในที ศรีจันทร์ผละจากร่างข้าศึกผวาเข้าหาผมเหมือนกระโดนแม่เหล็กเธอกวัดมือโอบรอบเอวของผมพร้อมกับแนบหน้าเข้ามาซุกอยู่กับหน้าอกเหมือนกับลูกนกยามหนาว ปากก็พึมพำออกมาอยู่ตลอดเวลา สงสัยอีหยังศรีจันทร์เหรอคะ ศรีจันทร์ก็เป็นเมียของอ้ายติล่ะ ปืนตาโกเล็บกระบอกนี้หมวดเพ่งสวรรค์ซื้อมาให้สีไม้หลายเดือนแล้ว ศรีจันทร์เห็นว่าขึ้นมาเทิงดอยก็เลยเอาติดโตมานำเมื่อกี้นี่อ้ายให้ศรีจันทร์ยิ่งอ้ายเฮ็ดหยังหน้าตาของอ้ายเป็นตะยานแห้ง ผมถอนหายใจอย่างโล่งอกบทบาทของศรีจันทร์เท่าที่เธอกำลังแสดงอยู่นี้ถ้าเป็นอาการอำพราง ศรีจันทร์จะต้องเป็นดาราภาพยนตร์ระดับชั้นตุ๊กตาทองเลยทีเดียว แต่เท่าที่ผมมองเห็นไม่พบอาการผิดปกติใดๆทั้งสิ้นนอกจากดวงตาที่ซื่อบริสุทธิ์ไร้เดียงสาและท่าทางที่จงรักภักดีต่อผมอย่างชนิดสุดหัวใจเท่านั้น ผมกระชับโอบศรีจันทร์เข้ามาแนบอกอย่างเอาใจความเคลือบแคลงทั้งมวลปลิวหายไปในบัดดล อย่างไม่ทันที่ผมจะเอ่ยตอบอะไรออกมาก็ได้ยินเสียงลุดบอกชื่อและขานรหัสผ่านดังแว่วๆอยู่เบื้องหน้า ชั่วอึดใจลุดก็หอบปืนอากาพลุงพลังเข้ามาหลายกระบอกกระหืดกระหอบพูดออกมาด้วยท่าทางที่เหน็ดเหนื่อยเหมือนกับไปออกแรงอะไรมาอย่างสดๆร้อนๆลูกพี่ผมขนไอ้หอกโน่นโยนทิ้งหน้าผาไปหมดแล้ว หนักชิบหายบายวอดไปเลยนี่ครับปืนอาการุ่นใหม่เอี่ยมออกของมันเบาหวิวเลยพับฐานเสียด้วยเป็นยังไงครับเฉลยศึกของเรา เหตุการณ์เฉพาะหน้าทำให้ผมลืมเฉลยศึกไปถนัดใจ หันกลับไปดูก็มองเห็นเฉลยศึกนั่งทำตาปริบๆเสียงร้องครวญครางและใบหน้าที่เหยเกของมันแสดงให้เห็นถึงความเจ็บปวดรวดร้าวสุดประมาณ เลือดจากบริเวณหัวไหล่ด้านขวาทะลักออกมาแดงฉาน นอกจากนั้นสะโพกด้านเดียวกันก็ยังถูกกระสุนของเจ้าอูซี่ฉีกออกไปเป็นทางจนกระทั่งกางเกงขาดลุ่งลิ่ง น้องชายหรืออยู่กองพันอะไรวะ ตอบคำถามของอ้วตามความจริงและอ้วจะหามหรือลงไปรักษาข้างล่าง เฉลยศึกขมวดคิ้วย่นทำหน้าเหมือนกับไม่เข้าอกเข้าใจในภาษาพูดของผม ชั่วอึดใจมันก็ปล่อยภาษาพูดที่ผมไม่เข้าใจออกมาอย่างยากเย็น ภาษาแมวดำสีจันฟังออกมันขอน้ำกิน สีจันชิงพูดขึ้นมาอย่างร้อนรนพร้อมกับส่งสายตาเหมือนกับจะขอความเห็นกับผมอยู่ในที ปัญหาเฉพาะหน้าที่หนักอึ้งปลิวหายไปในบัดดล ผมเพิ่งจะมองเห็นคุณค่าของสีจันเดี๋ยวนี้เอง นึกเจ็บใจตัวเองที่เข้าใจในตัวของเธอในด้านลบมาถึงสองครั้งสองครา ถ้าไม่มีสีจัน ข่าวกรองจากข้าศึกก็คงจะหมดความหมาย และปัญหาที่ข้าศึกมาล่าผมถึงยอดภูหินตั้งก็คงจะเป็นปัญหาที่มืดทึบอยู่ตลอดไป โชคมักจะเข้าข้างคนเดินตายเยี่ยงผมอยู่เสมอ จบตอนที่ สิบหก แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะฮะขอบคุณหลายๆครับ